ปัญหาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์กำลังจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือเล็กก็ตาม จากสถิติกว่า 94% ของมัลแวร์ทั้งหมดจะถูกส่งทางอีเมล และ 71% ของการโจมตีทางไซเบอร์มีแรงจูงใจจากทางการเงินเป็นหลัก เมื่อเกิดการโจมตีขึ้น องค์กรจะต้องทำตามสิ่งที่ผู้คุกคามเรียกร้อง เพื่อรักษาข้อมูลที่สำคัญของตน เช่น การเรียกค่าไถ่ ซึ่งแน่นอนอาจมีความเสียหายมากถึงหลักล้านบาท เพื่อจะได้คืนซึ่งข้อมูลหรือรหัสผ่านในการปลดล็อกข้อมูล และปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้ที่โลกออนไลน์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคน ผู้บริโภคสามารถเห็นและเลือกซื้อสินค้าของคุณจากโลกออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ง่ายต่อการทำธุรกิจ ส่งผลให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางเริ่มเปลี่ยนวิธีการขายเข้าสู่โลกออนไลน์แทนที่การเช่าหน้าร้าน ดังนั้นการรักษาความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์จึงไม่ใช่เรื่องของธุรกิจขนาดใหญ่อีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่ทุกธุรกิจควรให้ความสำคัญ หลายครั้งที่มีข่าวการแฮ็กบัญชีอีเมล การปลอมแปลงที่อยู่อีเมลของผู้บริหารระดับสูง การโจมตีระบบเครือข่ายขององค์กร เพื่อขโมยเงินจากบัญชีธนาคาร หรือเรียกค่าไถ่แลกกับรหัสผ่านในการปลดล็อกข้อมูล แม้หลายองค์กรจะเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ แต่ก็อาจยังครอบคลุมไม่มากพอ อีกทั้งภัยคุกคามอันดับหนึ่งที่ถือเป็นปัญหาหลักขององค์กรนั่นคือการคุกคามทางอีเมลข้อความจะถูกส่งไปยังอีเมล address ของทีมงานในองค์กร โดยส่วนมากจะมาในรูปแบบข้อความที่ชักชวนให้เข้าไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งจะแฝงไปด้วยภัยคุกคามทางไซเบอร์ เช่น Phishing Spam Mail Spoofing และ Ransomware เพราะฉะนั้นภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งที่ทุกองค์กรไม่ควรละเลย ข้อมูลที่ทีมงานสื่อสารกันผ่านทางอีเมล เป็นข้อมูลสำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อองค์กร มาปกป้องและมอบความปลอดภัยในข้อมูลของคุณกับ PlanetComm ด้วย Cisco Secure Email ที่มอบความคุ้มครองอย่างครอบคลุม ด้านการรักษาความปลอดภัยจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ โซลูชันจาก Cisco จะช่วยรักษาความปลอดภัยของอีเมลระดับองค์กร โดยจะเรียนรู้และตรวจจับ Phishing หรือแหล่งที่อยู่ของเว็บไซต์ที่เป็นภัยอันตรายแก่ข้อมูลขององค์กร การรักษาความปลอดภัยอีเมลที่เปิดใช้งาน Cloud Native API Solution Caves ผสานรวมกับอีเมลของผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อขยายขีดความสามารถด้านความปลอดภัยดั้งเดิมที่มีความเชี่ยวชาญด้าน Phishing และมีการทำงานร่วมกับโซลูชันอื่นๆ เช่น Microsoft Teams หรือ Slack เพื่อเป็นอีกช่องทางในการป้องกันข้อมูลจากภัยคุกคาม DMARC จะช่วยตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าถึง เพื่อป้องกันอีเมลที่ไม่ปลอดภัย และหยุดการโจมตีอีเมลทางธุรกิจที่เป็นการแอบอ้างเป็นผู้บริหาร หรือที่เรียกว่า Business Email Compromise ซึ่งภัยคุกคามประเภทนี้สร้างความเสียหายด้านการเงินให้ธุรกิจเป็นอย่างมาก หากมีการหลงเชื่อโอนเงินออกไป โดยไม่มีการตรวจสอบ ก็อาจสูญเสียเงินไปโดยไม่สามารถเรียกคืนได้ และสามารถเกิดขึ้นได้กับธุรกิจทุกขนาดโซลูชันรักษาความปลอดภัยของ Cisco สามารถลดเวลาในการตอบสนอง และลดความสำเร็จในการโจมตีทางไซเบอร์ ได้ด้วยเกตเวย์อีเมลที่มีความปลอดภัย สร้างความน่าเชื่อถือในการส่งอีเมลให้ซัพพลายเออร์และพันธมิตร ให้ธุรกิจของคุณขยายและเติบโตอย่างปลอดภัย ด้วย Cisco Secure Email จาก PlanetComm.